มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญนะคะที่เราได้คุยกันไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นข่าวเลยนะคะก็คือกิจกรรม Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวานนี้ท่านนายกเองก็ไปร่วมขบวนพาเหรดงานนี้ด้วย เพื่อไปฉลองเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ในโอกาสที่ประเทศไทยเองมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะท่านก็ยืนยันนะว่ารัฐบาลพร้อมผลักดันสมรสเท่าเทียม แล้วก็คำนำหน้านามให้สำเร็จค่ะบรรยากาศนี้เกิดขึ้นที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะนี่ค่ะนายเศรษฐาทวีสินพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรคุณอุ๊งอิ๊งน้องหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเห็นไหมชุดแบบจัดเต็มมากนะคะ
อื้อฮือ ค่ะ ใช่
แล้วก็นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะไปร่วมกิจกรรม Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ Celebration of Love เพื่อสร้างการยอมรับความหลากหลายทางเพศในสังคมไทยนับถอยหลังสู่การใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะท่านนายกบอกว่าเดือนมิถุนายนนี้เราจะฉลองครั้งใหญ่ทั้งเดือน ซึ่งรัฐบาลกับภาคประชาชนจะร่วมผลักดันสมรสเท่าเทียมให้สำเร็จ รวมถึงคำนำหน้านามตลอดจนขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายปลายทางของกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายจากทั่วโลกค่ะ
ชาว แอล จี บี ที คิว แขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนทุกคนครับ เดือนแห่งการเฉลิมฉลอง สิทธิเสรีภาพของความเสมอภาคเท่าเทียม สิทธิเสรีภาพในการที่จะมีโอกาสได้เลือกนะครับ ก็ถือว่าเดือนมิถุนายนนี้เราจะมีการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ทั้งเดือนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เรามารวมตัวกันครั้งนี้ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นการเดินพาเหรดนะครับ มีขบวนถึงห้าขบวน แล้วก็ยังมีวงสนทนากันอีกมากมาย เพื่อที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องที่เราควรจะต้องทำกันนะครับ รัฐบาลกับภาคประชาชนเราจะเดินหน้าไปด้วยกัน เพื่อผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมให้สำเร็จรวมทั้งคำนำหน้าชื่อแล้วก็ sex worker ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นประเด็นประเด็นสำคัญที่ท่านนายกพูดถึงนะคะทั้งคำนำหน้าชื่อแล้วก็
ค่ะ
sex worker พูดมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด แล้วเนาะนะคะ
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรียังได้มอบธงไพรด์ประจำจังหวัดสัญลักษณ์การเปิดเทศกาลเฉลิมฉลองเดือนไพรด์ให้กับเครือข่ายต่างจังหวัดนะคะเพื่อไปปักหมุดไพรด์ทั่วประเทศแล้วก็ท่านก็ลงมาร่วมเดินขบวนในขบวนที่หนึ่งสมรสเท่าเทียม Love Wins จากสนามกีฬาแห่งชาติถนนพระรามที่หนึ่งขาออกถึงศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ขบวนนี้มีสีแดงที่สื่อความหมายถึงรักโรแมนติกเป็นสีประจำขบวนก็สื่อสารถึงการเฉลิมฉลองความสำเร็จของการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมมีคู่รักเพศหลากหลายมากกว่าหนึ่งร้อยคู่ในชุดแต่งงานแล้วก็ตัวแทนครอบครัวที่หลากหลายร่วมในขบวนด้วย
ค่ะ ตามด้วยขบวนที่สองนะคะ
ค่ะ
ก็คือตัวตนเพศกำหนดเอง ส่วนขบวนที่สามค่ะ คือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ขบวนที่สี่คือเรื่องของสันติภาพ แล้วก็ขบวนที่ห้าเรื่องของเสรีภาพ คือต้องบอกว่าแต่ละขบวนเขาจะมีจุดเด่นสีสันที่เป็นสีประจำขบวนเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ท่ามกลางการแสดงพลังของชาว แอล จี บี ที คิว พลัส นับแสนคนเลยที่เขาจัดเต็มเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เห็นสีหน้าที่แล้วก็มีรอยยิ้มนะคะ ทั้งเรื่องของความสนุกความความสุขความสนุกสนาน แล้วก็จัดเต็มเรื่องการแต่งกายด้วย ที่เขาสะท้อนตัวตนสร้างสีสันความสวยงามออกมานะคะ ทั้งยังมีการโบกสะพัดธงสีรุ้ง สองร้อย เมตร ซึ่งยาวที่สุดในประเทศไทยด้วย
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็บอกว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยเริ่มขับเคลื่อนตั้งแต่ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว แต่ว่ากระแสสังคมของไทยในขณะนั้นเนี่ยยังไม่เปิดกว้างเหมือนในปัจจุบัน แล้วก็ทั่วโลกด้วยนะก็จะเป็นเป็นลักษณะเดียวกัน ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมสำเร็จในรัฐบาลนี้
ค่ะ
ซึ่งพรรคเพื่อไทยสนับสนุนอย่างเต็มที่ มองว่าการที่คนเราจะรักกันก็ควรมีกฎหมายรับรองมีสิทธิ์ที่จะทำให้ความรักที่เกิดขึ้นนั้นเป็นจริง ส่วนเรื่อง sex worker ก็จะมีการประชุมร่วมกันภายในพรรคเพื่อไทยก่อน แต่มองว่าทุกชีวิตทุกอาชีพควรได้รับการดูแลและมีหลักประกันสุขภาพ ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่มนุษย์ควรได้รับอยู่แล้วเอาฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊งหน่อยค่ะ
เองคิดว่าทุกชีวิตนะคะทุกชีวิตควรมีการได้รับการดูแลแล้วก็ในในในทุกๆอาชีพนะคะก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะหลักประกันสุขภาพหรือว่าการดูแลทางทางสุขภาพต่างๆด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรได้รับอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งการจัดงาน Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ก็มีขึ้นเพื่อสนับสนุนและผลักดันให้มีการยอมรับสมรสเท่าเทียมในสังคมไทย รวมถึงเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวที่มีความหลากหลายทางเพศ และก็นับถอยหลังเฉลิมฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียม ที่จะบรรจุวาระเพื่อพิจารณาในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ จะเปิดเป็นเป็นการเปิดประชุมวิสามัญ หากผ่านสวก็จะมีขั้นตอนการประกาศลงราชกิจจานุเบกษาอีกราว หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ
โอ้อะไรก็ไม่น่าสนุกเท่ากับการโบกธงอีกแล้วนะคะ ภาพเมื่อกี้นี่เห็นเลยว่าคนไปร่วมงานจอยกันมากสนุกกันมากเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ